ล่าสุดเหมือนมันเป็นคลิปออกมาเหมือนว่าคนก็มองว่าเฮ้ยเราไปตกอับอะไรอย่าง
ใช่ครับ
น้อยใจตกอับไม่มี
เงี้ยเออ
ใช่ครับ
งานอ่ะ
ก็ก็อย่างที่เห็นในคลิปแหละครับก็น้อยใจตกอับพูดพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นก็ก็คือเขามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบเออทำไมถึงมาร้องเพลงร้านอาหารทำไมถึงเออไม่เอ่อร้องตามอีเวนต์เหมือนเหมือนเดอะสตาร์ทั่วไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าการทำงานที่ไหนมันก็คือการทำงานเช่นกันเพราะว่าเราเราประกวดร้องเพลงมาการทำงานของเราคือการร้องเพลงก็ไม่ว่าจะร้องที่ไหนก็คือการทำงานเหมือนกันครับผม
ตั้งแต่ช่วงโควิดคืองานหายไปเลย
เออก็เป็นเหมือนกันทุกคนนะครับแต่ว่าแค่ของเราอาจจะหายไปเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ยังไม่กลับมาเลยของคนอื่น
คือหายไปเยอะหรือหายไปเลย
หายหายไปเลยแล้วก็หายไปเยอะเลยเอางี้ดีกว่า
อ่า
ครับผมแล้วก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับผม
ไม่งั้นย้อนกลับไปช่วงก่อนโควิดงานมันค่อนข้างขนาดไหน
เอ่องานก็ค่อนข้างที่จะถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ถือว่าเรา คือมัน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 ก็มีให้เราให้เราให้ให้เราได้ชื่นใจบ้างในแต่ละเดือนนะครับสี่ห้างานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าหลังจากพอโควิดมาเนี่ยมันก็ก็คือว่างๆเลยสี่ห้าเดือนอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่มีงานเลย
อืมแล้วตอนนั้นใช้ชีวิตยังไงครับ
ใช่ ก็นอนกินอยู่อย่างประหยัดครับเหมือนเราดูเอ่อเกมโกริโกะเกมกึ๋ยนะฮะ <laughs> ก็กินอยู่อย่างประหยัดไปนะฮะตอนนี้ประวัติประหยัดไม่ไหวแล้วต้องเริ่มหันกลับมาทำงานแล้วแต่ก็ก็ยังก็ยังงานก็ยังน้อยอยู่แต่ก็ทำไป
เหมือนเพราะตอน เหมือนเพราะตอนนั้นเราได้เงินจาก YouTube ด้วยหรือเปล่าเยอะมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้ขวนขวายอะไร
ใช่ใช่ครับก็ก็ส่วนหนึ่งเราเอาพูดตรงๆเลยก็คือเป็นคนวางแผนในชีวิตแบบผิดพลาดนะครับแล้วก็เอ่อค่อนข้างที่จะ มั่นใจในความสามารถที่เรามีอยู่คิดว่ามันจะคงอยู่กับเราไปตลอดแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราที่เราคิดไว้แล้วก็มันก็เนี่ยครับผลลัพธ์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ไม่งั้นอยากให้นิกอธิบายคำว่าวางแผนชีวิตผิดพลาดมันคือยังไงบ้าง
อยากใช้ว่าเราเราไม่มี อืม
ก็ ถ้าสมมุติว่าเราพูดตรงๆก็คือเราตั้งแต่เรารับ เดอะสตาร์มาใช่ไหมครับเราก็หลงระเริงกับชื่อเสียงที่เราได้มาใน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 ช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่าเรา เราไม่ได้บริหารจัดการว่าเราจะต้องมีอาชีพไหนสำรองไว้ไหมก็เราคิดว่าเราร้องเพลงแล้วก็สำรองในการเล่นละครก็น่าจะน่าจะพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วคือมันไม่พอ
แสดงว่าเราก็คือว่าอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรซื้อหมดเลยไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยอย่างนี้
อ่า ครับผมอันนั้นก็เป็นเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ไม่งั้นพี่ขอถามเหมือนชาวบ้านเลยใช้ชีวิต เขาเรียกสุรุ่ยสุร่ายเต็มที่ก็คืออยากทำอะไรก็ทำ
ใช่ใช่ครับก็คือเราตอนนั้นอายุยี่สิบปีก็ ก็เงินมันเข้ามาทุกวันนะครับเราก็ เขาบอกว่าเงินเนี่ยมันเข้ามามันเป็น เราเข้ามาเราต้องใช้ถ้าเกิดเราไม่ใช้เดี๋ยวมันจะบูดจะเน่าเราก็ได้ใช้ให้มันหมดไปนะครับแล้วก็ให้ฝากพ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แต่ก็หลังๆก็เริ่มไปขอยืมกลับมาคืนเหมือนเดิมแล้วที่ไปฝากไว้นะครับตอน
สรุปมันมันมันหมดไปกับอะไรพี่พี่นิกครับเขาเรียกว่าคือ
ครับผมมึงจะเอาเอาอันนี้ใช่ไหม
เออมันเอายังไงอยากรู้ว่ามันหมดไป
โอเคโอเค หมดไปกับอะไรใช่ไหมครับ
เออที่เราแบบว่า
หมดไปกับเอ่อหมดไปกับถามว่าหมดไปกับอะไรก็คือเราใช้ชีวิตแบบเริ่มใหม่เรื่อยๆครับก็คือพอพอเรา
ได้เงินมา
ได้เงินมาแล้วก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็เหมือนว่าเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนใหม่แล้วก็เลี้ยงเพื่อนบ้างแล้วก็มีแฟนใหม่แล้วก็เปย์หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้ไป เหมือนเงินมันร้อนอย่างเงี้ย
ใช่ไงเหมือนเงินมันเราต้องรีบใช้เดี๋ยวมันจะหมดก่อน
อ่า
หมดอายุ
จริงๆวันหนึ่งใช้สูงสุดเท่าไหร่ที่เราเคยใช้ไปที่รู้สึกว่าพอย้อนกลับไปดูบอกโห
เจ๊พูดจริงเหรอวะ
พูดเลย
<laughs> ก็ก็ไม่เยอะมากนะครับประมาณแสนกว่าบาทนะครับแต่
วันหนึ่ง
ใช่ครับ
วันที่เป็นเสียนิกอะนะ
ใช่ครับมันไปเสียนิกแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่นานนะมันหมายว่ามันมันมันอยู่ได้ไม่นานนะไอ้แบบวันละแสนบาทเนี่ยน่าจะแบบอยู่ได้ประมาณเดือนนึงไอ้แบบเนี้ย
วันละแสนเลยเดือนหนึ่ง
เออไม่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 ทุกวันนะครับแต่ว่าแบบที่เคยเยอะที่สุดก็คือแสนกว่าบาทก็คือเราซื้อซื้อทุกอย่างที่เราอยากได้ครับ
อ่า
ครับ
แล้ววันไหนพอมันรู้ว่า เราไม่ใช่เป็นนิกเดอะสตาร์คนที่ใช้วันละแสนแล้ว
ก็ในวันที่เอ่อ ยอดตัวเลขในบัญชีมัน มันมันไม่เหลือแล้วครับ <laughs> เออ
ก็คือจากเจ็ดหลัก
ใช่ครับจากเจ็ดหลักมันก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็คิดว่าแบบเราก็คิดว่าแบบว่ามันจะมีอย่างทางอื่นมา
เหลือ
support กันไปอย่างเงี้ยเราจะมีละครเรื่องใหม่เราจะมีอ่าซิงเกิลที่กำลังได้ออกกันไปอย่างเงี้ยซึ่งแบบพอถึงเวลาแล้วปุ๊บมันไม่ได้เป็นตามเป้าอย่างเงี้ยเราก็ใช้เงินที่เรามีเนี่ย หมดเลยพอหมดเสร็จปุ๊บไม่มีเงินมาสำรองเราก็ ก็ขาดช่วงไป
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันเริ่มสะดุดเริ่มเริ่มสะดุดเริ่มแบบว่างานไม่มีเงินไม่ค่อยมีละครไม่มา
ครับผม ก็ ห้าปีห้าปีให้หลังเนี่ยครับ เอ่อถ้า
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดประมาณสองปีครับผม ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเอ่อสุขภาพเราก็ย่ำแย่ด้วยแล้วก็เอ่อผู้กองเจ้าเสน่ห์ก็จบลงไปซึ่งพอผู้กองเจ้าเสน่ห์จบลงไปรายได้หลักเราก็หายไปแล้วก็แต่ก่อนร้องเพลง ร้องเพลงในผับร้านมิวส์นะครับมิวส์ทองหล่อแล้วก็มิวส์ก็ปิดตัวไปเหมือนกันไปร้องที่ไหนก็ผับปิดหมดเลย ตอนนั้นไปอยู่กับพี่ดี้นิติพงศ์ก็พี่ดี้ก็ย้ายไปอยู่สหภาพ
อ่า
ครับทุกอย่างเจ๊งหมดเลยเออไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบกันไปครับผมก็
อ่า
อย่าง
นั่นแหละครับ
ครับอย่างพี่นิกแบบเครียดหรือนอยหรือแบบเราไห้เลยอะไร
แล้ววันไหนที่มันเกิดมรสุม
เออ ใช่ใช่เอ่อช่วงนั้นก็เครียดนะครับแต่ก็ มันก็ ผมจำความรู้สึกว่ามันมันมันทรมานนะครับตรงที่ว่าแบบเราคือผมมันไม่ได้เครียดตรงที่ว่าเรื่องไม่มีเงินสักเท่าไหร่แต่ว่าผมเครียดตรงที่ว่าสุขภาพร่างกายผมเราไม่ได้ดูแลไม่ได้ดูแลไว้ตั้งแต่แรกครับก็คือเราเราใช้ชีวิตประมาทก็คือแบบกิน กินสุดเอ่อไม่พักผ่อนอะไรเงี้ยออกกำลังกายไม่ออกแล้วก็มันก็ถึงเวลาตอนนี้ผมเป็นโรคเกาต์อยู่แล้วก็เป็นโรคความดันอยู่ซึ่งมันทำให้เกิดแบบปฏิกิริยาเวลาไปร้องเพลงถ้าเกิดสมมติว่าเราร้องทุกวันเงี้ยแล้วไม่ได้พักผ่อนเนี่ยเอ่ออาการเกาต์มันจะมาอาหารที่เราแบบกินแล้วพลาดไปมันก็จะทำให้แบบเดินไม่ได้
กำเริบ
ใช่ครับก็จะนั่งร้องแบบ
อืม
ครับพอนั่งร้องเสร็จปุ๊บก็จะมีความดันเข้ามาพอความดันเข้ามาเหงื่อก็จะแตกเหงื่อก็จะแตกแล้วก็จะแบบรู้สึกแบบไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีสมาธิในการร้องครับ
อ่าก็คือไปพะวงกับสิ่งที่อาการร่างกาย
ใช่ครับแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแบบ เราไม่สามารถผลักดันศักยภาพที่เราเคยมีได้ในการร้องเพลงให้มันให้มันถึงขีดสุดได้
แล้วเรารู้สึกไงว่าเราเป็นเดอะสตาร์แต่เราไม่มีงานไม่มีเงิน
ก็แต่ก่อนก็เคยโทษโชคชะตาแล้วก็โทษแบบเออเขาเรียกอะไร
สิ่งแวดล้อม
ภาวะรอบข้างใช่ใช่ครับแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเราก็ต้องมานั่งโทษตัวเองว่านั่นแหละครับพอเรามาคิดได้ว่าแบบจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากไม่ได้เกิดจาก สิ่งแวดล้อมหรอกมันเกิดจากสิ่งที่เราอ่ะเออสิ่งที่เราอ่ะ เออเขาเรียกอะไรวางแผนได้ไม่ดีแล้วก็ปฏิบัติกับตัวเองได้ไม่ไม่สมบูรณ์มันเลยทำให้แบบผลผลกระทบมันเลยมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
อันนี้มันเริ่มคิดได้เมื่อไหร่หมายถึงนะตรงเนี้ยที่รู้สึกว่าอ๋อทุกอย่างมันเกิดจากเรามันไม่ได้เกิดจากคนรอบข้างที่เขา
ก็ช่วงโควิดนี่แหละครับ ช่วงโควิดก็ตอนแรกก็กะจะเลิกร้องเพลงแล้วกะจะกลับไปอยู่บ้านแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็พอกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไปเจอคุณพ่อคุณพ่อก็ยังเล่นดนตรีอยู่ซึ่งคุณพ่อเนี่ยร้องเพลงเล่นดนตรีมาตั้งแต่สมัยผม ผมยังไม่เกิดแต่ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่พ่อก็บอกว่า ในเมื่อคนจ้างเราอยู่เราก็ต้องทำเต็มที่ให้ดีที่สุดผลที่มันจะเกิดขึ้น ต่อให้มันจะดีหรือร้ายก็สุดแล้วแต่ที่มันจะเกิด
อืม
อย่างอย่างเอาว่าตอนนี้ กายภาพในการร้องเพลงของเราคือไม่เหมือนเดิมนะครับ
เออมันเหมือนถามว่าไม่เหมือนเดิมมันก็มันมีวันที่ดีแล้วก็วันที่ไม่ดีครับจากที่วันที่เราแบบตื่นขึ้นมาเราไม่ต้องวอร์มเสียงเราก็ร้องได้แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งวอร์มเสียงห้ามกินน้ำน้ำเย็นห้ามกินน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยครับห้ามกินของหวานก่อนร้องเพลง
มันเกิดจาก
สุขภาพที่มันที่มันสะสม
เอาสุขภาพมันรุมเร้ามันเลยทำให้เส้นมีผลต่อเส้นเสียง
ใช่ ถามว่าเป็นผลกับเส้นเสียงแล้วมันก็จะมีผลต่อ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีผลต่อ ทัศนคติเวลาเราร้องเพลงด้วยครับว่าเราเราไม่สามารถแบบคือบางบางอย่างมันไม่สามารถออกออกเสียงได้เหมือนเดิมอะครับ
อ่าเข้าใจ
ใช่ครับแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลในการร้อง
อ๋อมันเกิดมาจาก inner เพราะเราส่วนมากเราจะใช้ inner ร้องแล้วเสียงมันถึงจะ
ใช่ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเราตอนตอนวัยรุ่นเราก็ไปปากไม่ดีไปแซวคนอื่นเขาไปเยอะนะครับพอถึงเวลานี้พอเราเห็นคนอื่นซุบซิบกันแล้วก็คิดว่าไอ้ที่แม่งต้องคิดถึงกูแน่ๆเลยนะฮะ
อ๋อแสดงว่ากังวลกับเสียงสิ่งที่คน
ใช่ใช่ครับก็กังวลบ้างถ้าเกิดสมมติวันไหนที่เราสุขภาพ ไม่เต็มร้อย
อืมอย่างนี้
ถ้าเรื่องอยู่เวลาคนมาเม้นเราไม่
ก็ เราก็ไม่อ่านสิครับเราก็อ่านไอ้ที่มันดีๆไปครับผมแต่บางทีก็อ่านไปแล้วก็คิดซะว่าแบบ อ่ะเราก็ต้องพัฒนาทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ช่างมันถือซะว่าเราทำได้เท่านี้
อย่างอย่างทุกวันนี้คือเราเรียกว่าปลงกับชีวิตแล้วตอนนี้ได้แล้ว
เอ่อถามว่าปลงไหมครับเราคิดว่า ใช้คำว่าเราจะกลับไปอยู่ในจุดที่เคยเป็นให้ได้ แม้ว่าจะ น้อยกว่าปกติหรือว่าเทียบเท่าปกติก็ได้ก็ตามแต่ว่าเราจะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด
อันนี้คือจุดไหน
จุดที่เป็นเดอะสตาร์นี่แหละครับ
โอ้ยมัน
แต่คราวนี้มันหลายๆอย่างเพราะว่ามันก็มีทั้งแบบสุขภาพร่างกายมีทั้งวัยมีทั้งคือถ้าเกิดสมมุติเราทำกลับไปในจุดเดิมได้เนี่ยมันก็เป็นผลดีกับเราแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้ก็เป็นผลเสียกับเราก็อยู่ที่ตัวของเราที่ต้องทำให้ได้
อ่ะใช่ไง ไป อันนี้พี่ถามทุกวันนี้งานที่เข้ามามันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ถามว่ามัน มันไม่ได้เยอะเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับคือผมอาจจะมีงานอีเวนต์แบบร้องตามงานแต่งงานบ้างร้องตามงานแบบบูธของเอ่อเขาเรียกสินค้าต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ร้องประจำตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบถามว่า คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงปกติเพียงแต่ว่าเราคือคนมาเห็นเราเยอะมากขึ้นแต่ช่วงเวลาที่แบบเลวร้ายที่สุดก็คือแบบเราไม่มีศักยภาพในการร้องเพลงเราร้องไม่ไหวอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องร้องในเพลงที่แบบ ร้องในร้านที่เล็กที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ค่าตัวน้อยกว่านักดนตรีกลางคืนทั่วไปอะไรเงี้ย
ได้น้อยกว่านักดนตรี
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราเพราะว่าเราไม่สามารถร้องได้เหมือนเดิมครับ
เออ
ร้องได้ประมาณสี่ห้าเพลงก็เหนื่อยแล้ว
อ่าอ่าเพราะปกติก็ต้องร้องสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมง
ใช่ครับเอ๊ะ ใช่ครับเดี๋ยวนี้ต้องร้องชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย
เออเออแล้วถ้าถ้าจะต้องกลับไปอยู่ในจุดที่เคยที่เราอยากจะเป็นอ่ะมันจะต้องมีความพร้อมแค่ไหนกับสำหรับเรา
ครับผม ถามว่ามีความพร้อมแค่ไหนก็ ก็ต้องก็ต้องฟิตร่างกายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ต้อง ก็นั่นแหละครับต้องมีวินัยต่อตัวเองที่จะที่จะทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างนี้มันจะหายไหมครับอย่างเช่นอาการเหงื่อออกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่
มันเป็นความดันไปแล้วก็มันจะออกมันจะหายนะครับเวลาถ้าเกิดถามเป็นคำถามที่สุนทรีอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เหงื่อไม่ออกเราก็จะโอเค
ก็คือก็คือตอนนี้คือมันเป็นโรคประจำตัวที่อยู่กับเราไปแล้ว
ใช่ครับหรือว่าอ้วนนั่นแหละครับเออเป็นโรคอ้วนนั่นแหละ
อ๋อ
ครับผมตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะวิตกกังวลว่าเราจะสามารถตอบได้ดีไหมเดี๋ยวเขาจะเอามีมของเราไปออกในแบบไหน
อ่า
นะครับเหมือนที่เขาสัมภาษณ์กูวันนั้นนะฮะเขาก็บอกว่าสัมภาษณ์เล็กนิดเดียวเออแล้วก็ตัดออกมาเฮียเป็นกูแบบเฮ้ยทำไมคนอื่นแม่งมีงานวะกูไม่มีงานอยู่คนเดียว
ดูไวๆนะดูไวๆนะ
เฮียแล้วคนก็ดูเยอะด้วย
อืม
พ่อแม่ก็ดู
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นช่องทางการโปรโมท
ใช่ถือซะว่าเป็นการโปรโมตตัวเอง
อ่า
เป็นทางร้ายก็ไม่เป็นไร
อ่ะแล้ววันนี้เงินมัน cover กับหนึ่งเดือนไหม
มึงอยากได้อะไรเนี่ย
อยากได้ว่าชีวิตใช้เงินได้คุ้มค่าไหม
อ๋อใช่ครับก็ เงินที่ผ่านมาที่ผ่านที่ผ่านไปเนี่ยก็ถือซะว่าจบกันไปแล้วแต่ส่วนตอนนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมครับเพราะว่าเอ่อก็บริหารจัดการได้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วก็ไม่สุรุ่ยสุร่ายกับสิ่งที่เราอยากได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว
แต่ก็คือไม่ได้แบบตกอับหรือขนาดนั้นที่แบบเหมือนนี่มันออกมา
ใช่ครับไม่ได้ตกอับครับแต่ว่ามีแฟนครับไม่ตกอับครับ
ละครเข้ามาแล้ว
ครับผมละครก็มาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายสักทีนะครับ ครับผมผมก็วิงวอนไปสู่เอ่อ นะครับคุณเบนนะครับเจ้าของโปรเจกต์นะครับติดต่อผมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเดือนนี้ผ่านไปยังไม่ได้ถ่ายผมจะเบิกล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับคุณเบนนะครับผม
หรือว่านิกเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่า
อะไรนะครับ
เปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าเขาอาจจะ
ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับผมผมทักทุกวันทุกช่องทางครับผม
ติดต่อได้ตลอด
ติดต่อเราได้ตลอดครับรับตลอดครับตื่นรับตลอด
เออ เออ สุดท้ายอยากให้ขอบคุณคนที่ชื่นชอบเพลงเราซิงเกิลแรกของเราในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพลงธีมประจำงานแต่ง
ครับผม กูเกลียดมากเลย
หรือไม่จริง
เมื่อกี้พวกมึงยังดูกันอยู่เลยใช่ใช่ปะวะใช่ปะวะ เออร้องนะร้องได้ฮะ นักร้องล่วงลับไปแล้ว
อ้าวเหรอไม่เขาเขาไม่อยู่หรอ
ใช่ ไปแล้วฮะอันนี้อันนี้ตัวก๊อปปี้
อ๋อ
ใช่
ออกตีสิบ
น้องไม่เอาจริงนะตรงนี้นะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามนิกเดอะสถุนเอ้ยเดอะสตาร์อยู่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับหวังว่าผมจะกลับไปอยู่ในจุดที่ คล้ายกับตอนเป็นเดอะสตาร์ถึงแม้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าเราจะตั้งใจทำงานที่มีทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ครับโอเค
ขอบคุณมาก